บทชุมนุมเทวดาสารชังสะเสนงสะพันธุนรินทร์ทังพรริมตวานุภาวสทารักคตูตี ภาริตตวานะเมตังสะมเมตาภันตาอวิคิตตะจิตตาปริตตังขันันตุสัคเเกเมจะรู้เต ทีริสิขารตะเทจันตาริเควิมาเนทีเปรัตเทจขเมตรุวนนาคเนเคหะวภุมหิเคเตภุมมาทะยันตู เจวาชราธราวิสเมยัคขัมภัพพนาคาตันทันตาสันติเกยังมุนิวรารวาจนะ หาโอรอะยามภาเทนตาธรรมะสวรรคกาโร